มากอดกันเร็ว
เออ
เออมันมันไกลเหรอเมื่อกี้มันไกลหนูเหรอ ฮะ
คือคือ
มันไกลหนูเหรอเมื่อกี้เรียกไม่มา
อยู่ได้ก็ย้อนตัวนี้แหละหยอกมัน บ่มีหมู่ หยอกอ้วนครับไอ้งัวตัวนี้
อ้วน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 
พอมันตัวใหญ่คักครับ
อ่ะน้องแตงโมทักทายหน่อยทักทายหน่อยเร็ว เออทักทายนี่น้องแตงโม สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วสองเดือนครึ่ง เออนี่สองเดือนครึ่ง ฟันฟันยังไม่มี
มันผสมอะไรหัวหน้าบามันผสมอะไรไทยใหญ่ก็ว่าไปเด้อ
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มให้ด้วยนะ อ่ายิ้มให้ด้วยนะฟันข้างบนยังไม่ออก
ฮะ บามันผสมไทยใหญ่เหรอ
บันบะ เป็นเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งไทยอเมริกัน
เออ เออ
<laughs> พ่อเป็นบามันแม่เป็นไทยแท้
อืม
ตัวก็เลยออกมาประมาณอย่างนี้ นะแตงโมเนาะ ไอ้กลับแล้วนะ bye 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 แตงโมเดี๋ยวการเล่นด้วยใหม่นะ